กันในเมืองอะ
ใช่ๆ ตอนเช้าก็อย่างแน่นตอนเย็นก็อย่างแน่นขาออก
มัน ใช่ โอ้ไอเนี่ยไอแยกท่าพระเนี่ยตอนเช้า
เออ <chuckles>
<laughs> สุดๆเลย ผมไม่ค่อยออกเช้าเมื่อไหร่เมื่อก่อนออกเช้า8 โมงโอ้โหติดยับเลยมาติดวงเวียนใหญ่มันไปพระนครไง
อืม อืม
ติดติดติดแน่นเลย
ไม่ไหว
ขยับทีละนิดทีละนิด
<chuckles>
เนี่ยแบบนี้ใช่ไหมเอ็กเพรสที่เขาชอบวิ่งกัน
เอ็กเพรส
เซ็นทรัล ลาดพร้าว
ดังนะเหรอ
นะ
นั่นเหรอ
ว้าวในกลุ่ม
อ๋อ ผมไม่ดู
2 งาน 500
อ่าใช่ใช่
วิ่งหก
มีโหดนะอย่างนั้น
เมื่อยตูดอะรถผมถ้ารถอื่นนะไม่แน่ใจ รถผมนั่ง10 กิโลก็เมื่อยตูดแล้ว
เออ คุณพาวมาแล้วนะครับผมสวัสดีครับ ยังไม่นอนนะครับผม วันนี้ไม่ได้ใส่ไมค์ครับอาจจะ เสียงไม่ค่อยเข้าไปนะครับผม คุณปิ่นสุดามาแล้วนะครับผมสวัสดีครับ เงียบเลย จะได้สักตัวก่อนข้ามไปฝั่งนู้นไหมเนี่ย
หมีงานเข้ามา
คุณปิ่นสุดาบอกว่าสวัสดีค่ะสวัสดีครับผม
จะเข้าไปไหนเซ็นทรัล
ใช่เซ็นทรัลเวิลด์ ปักหมุดไปแล้วเนี่ย <chuckles>
เซ็นทรัล ปักหมุดไว้ใกล้ๆก็ได้ จะไปส่งที่ห้างเลยเหรอ
เออไปถึงนู่นเลย
จะมีไหมไม่แน่ใจ เพราะเซ็นทรัลเวิลด์ร้านมันก็เยอะ
ร้านเยอะเผื่อมี
โหกลับมาแล้ว งานยังไม่ได้ตัวเลย
งานให้เพชรไปส่งแถวนั้น
เปิดเก็บหน่อย เปิด นี่ไงเกตไบเกตแบด เปิดหมดเลยยัง
เปิดเลยเพชร เนี่ย
ทั้งแบดทั้งไบ
เออ
ถ้าเปิดวินนะมีแน่
อืม มีแน่ตอนนี้แต่ถ้ามีกระเป๋าได้อยู่ เออ แต่มันถูก25 บาท บิน
อ๋อไอวินเซเวอร์ยัง
เออ25 บาท29 บาท
ทำไมมันไม่หลุดเลย
29 บาทอะไรเงี้ยประมาณเนี้ย สวัสดีทุกคนนะครับใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม
มาแล้ว
เฮ้ยทำไมเด้งดีจัง
ไหนผมนี่เพิ่งเด้งตัวเดียวเลย พี่ปักหมุดไงปักหมุดมันก็ได้พี่ปักหมุด
อือฮะ คุณปิ่นสุดาสบายดีไหมสบายดีครับผม
ครับเจ้าอยู่ ก๋วยเตี๋ยวชา เดี๋ยวเพิ่มในที่เดนนายพนันไป ไปนะครับ
ไปแล้วเหรอ
ไปอยู่ไม่นาน
After you เหรอ โอเคพรุ่งนี้เจอกันครับ เพื่อนได้งานไปรับงานแล้วผมเหลือผม นั่งรออยู่คนเดียวครับตอนนี้ คุณปิ่นสุดาบอกถามว่าแล้วตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ ตอนนี้อยู่ที่ไอคอนสยามนะครับชั้น B2 ฝั่งล็อบบี้ E นะครับผม สาทร10โอเค ตอนนี้ได้งานแล้วนะครับผม 273ตอนนี้ได้งานแล้วนะครับ ได้ งานร้านแพทชั้น3นะครับผม เดี๋ยวขึ้นไป ชั้น3ด้วยกันนะครับ ไปส่งที่สาทร10พอดีครับ ข้ามฝั่งไป ฝั่งพระนครนะครับผม ใครที่ยังดูอยู่นะครับ เดี๋ยวเดิน ผมกำลังจะไปขึ้นลิฟต์นะครับ เดี๋ยวขึ้นลิฟต์ไปชั้น3ด้วยกันนะครับผม ไปรับน้ำที่ร้านแพทนะครับผม ชั้น3ครับ ไปส่งที่สาทร10นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ตอนนี้กำลังจะเดินไปขึ้นลิฟต์นะครับ เพื่อที่จะขึ้นไปชั้น3นะครับผม อยู่ในลิฟต์อาจจะไม่มีสัญญาณนะครับ สัญญาณอาจจะขาดหายไปได้นะครับผม แต่พอขึ้นลิฟต์ไปเสร็จก็มีสัญญาณเหมือนเดิมนะครับผม โอเค ตอนนี้ลิฟต์มาแล้วครับ ลิฟต์ตรงขนส่งสินค้านี้จะเร็วครับผม ตรงนี้มี3ตัวนะครับ ใครไม่ใช่คนพื้นที่จะไม่รู้นะครับผม ลิฟต์ตัวนี้มี3ตัว แล้วก็ไม่รอนานเลยครับผม ใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ครับ โอเคขอบคุณมากครับผม ขอบคุณที่ดูกันนะครับผม ฝากกดติดตามนะครับด้วยนะครับผมคุณบ้าบอลครับ คุณต้นนะครับ พี่เปิด Express ไหมนะครับผมพี่ คุณต้นถามว่าผมเปิด Express ไหมเปิด Express ผมก็เปิดนะครับอาหารก็เปิดครับ ไม่เปิดวินอย่างเดียวครับเพราะว่ามีกระเป๋าครับ คุณต้นถามว่า Express ผม เจอของขนไม่ได้ทำไงครับช่วยด้วย ถ้าเป็นผมผมยกเลิกเลยครับผม ถ้าของที่ขนไม่ได้ผมยกเลิกเลยครับ 272ครับ สวัสดีครับ มันยกได้เหรอพี่ คุณปิ่นสุดาพี่เคครับผม คุณพาบอกว่าวันนี้ไม่มีการบ้านนะผม คุณต้นบอกว่าพี่เคยเจอแบบยกไม่ได้บ้างไหมครับ มันมียกได้หมดเลยนะครับผม เข้าไปตรงจุด3จุดอะครับ ก็ตรงเราเลือกตรงยกเลิกไม่ได้ใช่ไหมครับเข้าไปตรงจุด3จุดอะครับ ด้านขวามุมล่างครับผม ก็จะเจอ ยกเลิกนะครับผมมันมีอยู่ซ่อนอยู่ตรงไหนสักมุมเลยครับ Express ผมเคยยกเลิกครับเมื่อวานยกเลิกไปสดๆเลยครับ จากลาดหญ้าไป นู่นเลยครับร่มเกล้าครับผม เมื่อวานนะครับ250กว่าบาทผมกดยกเลิกไปเลยครับ
กับกิฟต์การ์ดดีไซน์พิเศษ5 องค์เทพ พระพิฆเนศ พระ ได้รัศมีพญานาคราชท้าวเวสสุวรรณและเทพเจ้าชาวอินเดีย ให้ทุกท่านเสริมสิริมงคลหรือมอบความเฮงเป็นของขวัญ
พี
มูลค่าใบละ 3,000 บาท
่
หรือคอลเลคชันสุดพิเศษจากซีนุนิวใบละ
ผมลืมชื่อแล้วก็ขออภัยด้วยนะครับ
5,000 บาท และสุดคุ้มกับดีลพิเศษแบ่งชำระ 0%สูงสุด
สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ
10 เดือน กับบัตรเครดิตที่ร่วมรายการณเคาน์เตอร์ Information ชั้น M ใกล้ร้านซาร่าถึง 15 ธันวาคม
มาแล้วครับผม มาแล้วครับพิมพ์ครับผม คุณพิมพ์สวัสดีครับยังไม่นอนนะครับผม
ขอบคุณค่ะ To valued customer, Icon Siam is offering special gift card featuring Ganesha, Lakshmi, Naga, Lotus One and Kaiju.
ลิฟต์มาพอดี เลยครับผม
Value at 3,000 baht.
คุณพินสุดาบอกว่าพี่ครับผม พูดมาได้เลยครับ คุณพิมพ์บอกว่ามาแล้วครับผม มาแล้วครับพิมพ์ครับผม
หมายความว่าไงห้องซักหนึ่งซักสอง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอธิบายให้ ซับมันจะอยู่ ที่6 นาทีต่อ 7 กิโล
คุณต้นถามว่ามีวิธีรับงานในเพจโดยไม่เสียประวัติได้ไหมครับ อันนี้ผมไม่ทราบเลยจริงๆครับผม คุณพินสุดาบอกว่าไม่รู้ใครนะครับผม คุณพีบอกว่ารักพี่นะโอเคขอบคุณมากครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ใครได้เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามนะครับผม ตอนนี้กำลังจะเดินไปที่จอดมอเตอร์ไซค์นะครับผม คุณต้นถามว่าผมมือใหม่ผมกดรับงานออโต้ดีไหมครับ ถ้าเราไปได้ดีมากเลยครับผมกดรับงานออโต้ไปเลยครับ ถ้าเรา ไปได้ทุกตัวนะครับผม แล้วก็จะได้เห็นเงินไวด้วยครับผม คุณพีบอกว่าพี่ คุณพาว่าจะไปแล้วเหรอยังครับผม กำลังจะเดินไปที่จอดมอเตอร์ไซค์ก่อนนะครับผม เดี๋ยวถ้าถึงรถแล้ว ต้อง ขออนุญาตจบไลฟ์นะครับเพราะว่า ขี่รถนี่ภาพมันสั่นดูไม่ได้ครับผม แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงรถนะครับผม คุณพี่บอกว่าพี่ครับผม คุณพี่บอกว่ารักนะครับขอบคุณมากครับผม โอเคครับถึงที่จอดมอเตอร์ไซค์แล้วนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม เจอกันไลฟ์ต่อไปนะครับผม ถ้าวันนี้ไลฟ์ทันอีกสักพักจะไลฟ์อีกสักรอบนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับเจอกันไลฟ์ต่อไปครับ คุณพาบอกว่าอยากเห็นตอนไปส่งอาหารนะครับผม เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะไลฟ์ให้ดูนะครับผม ตอนนี้ถึงที่จอดมอเตอร์ไซค์แล้วนะครับ ขออนุญาตไปส่งอาหารให้ลูกค้าก่อนนะครับผม เจอกันไลฟ์ต่อไปครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม